คนนี่คือยังไงพี่เห็น
เรื่องคนใช่ไหมถ้าถามกูเรื่องคนนะตอนเนี้ย
เจมเคลียร์น้อง
30
เรื่องคนนะตอนนี้กูมีคนอยากลองหนึ่งคน สำหรับพี่นะพี่ยังมีคนอยากจะลองหนึ่งคน แต่ยังไม่ได้สรุปว่า จะเป็นไปได้ไหมแต่อยากลอง อยากลองอยากลองอยากลอง
มึงพูดไปเดี๋ยวไอ้หลง
อยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงมันจะ work ไหมหรือว่ามันจะโอเคไหมอันนี้ยัง confirm ไม่ได้ แต่มีหนึ่งคนครับมีหนึ่งคน
ได้ยินกูพูดปะ
งั้นกูมีคนหนึ่งคือคนในแก๊ง ลงพูดกันเยอะว่าอยากไปลองชวนไอ้แครอทดู
ก็ กูจะลาให้มันคือกูจะจ่ายค่าปรับไง2 ล้านแบบทีเดียวเลย
แครอทกูโอเค ถ้าฟังจากชื่อแครอทกูไม่ติด
มีคนแล้วก็มีคนหนึ่งเสนอมาด้วย
ใครวะ
ชื่อหลุยตำรวจเก่า
กูเลยเด็ก
อ๋อหลุย
ได้
ไม่ออกตำรวจแล้ว
หลุยหลุยก็ที่เถียงกับไอ้เฮียคุณน่ะ
แล้วก็มีคนหนึ่ง หมูจุ่ม
หมูจุ่มพิชาลี
ใช่ผมเสนอไป
หมูจุ่มเป็นคนที่มาแทงพนันกับเราอ่ะพี่ที่มาแทงพับจี้เราอ่ะ
แต่คนนั้นนะครับขยันมาก
หมูชมพูอ่ะจำได้ปะ เศษจุ่มอะพี่
ผมมีสองคน
เศษจุ่มอ่ะ
ตอนนี้ถ้า
แมวมองแมวมองปล่อยแมวมองก่อน
เป็นสี่
แมวมองมา
แมวมอง
ผมมีสองคน
เอาไปแมวมอง
ซามะยังกับบ๊อบบี้อาบูดาบีครับ
ซามะยังอย่าเพิ่งนะซามะยังนี่อยู่กับใครคุณชื่อเหมือนอยู่แก๊งอะไรสักแก๊งปะ
บ๊อบบี้กับกากินัง
ไม่เอากูไม่เอาเลยนะ
ไม่เอาพี่
เออไม่เอาไม่เอา
พี่เห็ดอะครับพี่
ทำไมเป็นแค่คิดจะแค้นอย่างนั้นล่ะครับ
กูไม่ได้เจ้าคิดว่าแค้นนะกูเห็น ที่มันผ่านมา ไม่ได้กับกูน่าจะกับคนอื่น
เข้าใจได้
แล้วไม่แล้วของรายชื่อของพี่เฉินนะ
เออแล้วชื่อพี่อ่ะ
ส่วนที่กูอยากได้กูอยากได้ตัวแบบว่าเป็นสีสันแก๊งกูส้นตีน แต่ต้องขยันด้วย กูเลยไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนได้เปลี่ยนตัวเองได้ไหมก็เลยบอกว่าอาจต้องพิจารณา
ต้าพี่ออสอ่ะพี่
ตอตตีเสียไม่ได้
ตอติ
ชัวร์เลย
กูอยากได้ตัวสีสัน
ผมเอ่ยปากเลยว่าผมไม่เอา
แต่พี่มีเหตุผลนะอย่างที่บอกว่ากูมีเหตุผลนะว่าทำไมถึงเป็นต๊อตกูมีเหตุผล
ผมก็ไม่เอา
แต่ถ้าพวกมึงว่ากันก็ไม่เป็นไรก็ปัดก็ปัด
พี่มีเหตุผลแต่ผมเข้าใจในมุมมองพี่นะแต่แบบ มุมมองผมมันมีแต่ด้านลบอะถ้าผม
เรื่องไงไอเรื่อง
เข้าใจในมุมของมึงอะว่ามันมีแต่ด้านลบแต่อย่างที่บอกว่า
พี่ชายใหญ่เหรอ
ถ้ามันเปลี่ยนได้ไงกูหมายถึงนะกูหมายถึงว่าถ้ามันเปลี่ยนได้
เอามาเปลี่ยนนะ
เออถ้ามันเปลี่ยนได้ใช่เหมือนดัดสันดานดูกูอยากรู้ว่าแบบเฮ้ยถ้ามันอยู่กับเรามันจะเปลี่ยนได้ไหมในความหมายนะแต่ก็ยังไม่ได้เอาเข้าพูดพลาดนะแต่หมายถึงเอามาลองดูถ้ามันเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนถ้ามันเปลี่ยนไม่ได้ก็ไม่เอาในความหมายอะ
มันก็เหมือนคนออกจากคุกแหละพี่
ให้โอกาสคนคุก
ให้โอกาส
ให้โอกาส
ใช่กูเลยว่ามันน่า
พูดดีจัด
ถามกูอ่ะมันน่าไงเพราะว่าในความหมายที่กูบอกว่า คือตอนเนี้ยคนที่มันครบเครื่องอ่ะในแก๊งเราอ่ะมันเยอะมากอ่ะมันเยอะจริงๆเว้ยกูเลยอยากได้แบบคนที่แบบมันเป็นสีสันอ่ะที่มันจะเติมให้มึงได้ในทุกช่วงเวลา
ผมแทรกได้ไหมครับพี่
ได้ว่าไป
พี่ใช้คำว่าครบเครื่องในแก๊งเรามีเยอะผมเถียงครับ ผมให้
ไม่คือ
คนครบเครื่องในแก๊งเรามีไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำ
คือเป็นอย่างนี้ครับเบลลี่คือพี่มองมันเป็นภาพรวมอ่ะคือพี่ไม่ได้มานั่งเจาะเป็นย่อยๆว่าเฮ้ยคนนี้คนนี้คนนี้แต่อย่างที่บอกว่า พอเป็นภาพรวมแล้วว่าตรงส่วนใหญ่อ่ะมันสามารถทบส่วนน้อยได้ไงเข้าใจปะพี่เลยคิดว่ามันแค่คนคนเดียวอ่ะถ้าสมมติว่ามันเปลี่ยนได้แล้วเอาเฮียมันมาเติมสีสันให้พวกมึง happy
ทุกคนมันไม่ได้เด่นหรอกปีนดุลลี่
ใช่ใช่
บางคนบางคำมันก็มีพลาดอ่ะ มันถ้ามันเด่นเด่นทุกคนมันก็คงไม่ใช่ป่าวะ perfect ทุกคนไม่มีทางแค่มันไม่มีหรอก
ใช่เพราะถ้าเกิดว่ามึงอยากจะทำให้เราแบบว่าแน่นแน่นขนาดนั้นอ่ะมันยิ่งไปกันใหญ่กว่านี้เข้าใจปะในความหมายพี่เลยอยากให้มันแบบ มันมีคนที่แบบว่ามาเติมสีสันให้พวกมึงได้บ้างให้พวกมึงมีจังหวะที่แบบว่ามึงต้องได้หัวเราะได้เฮฮาได้เฮียอะไรบ้างแบบเนี้ยในความหมายนะ
เข้าใจครับ
อยากให้มีคนอย่างนั้นมาช่วยเสริม
เข้าใจ
ไม่เอาสามช่ามาวะหม่ำเท่ง
หม่ำเท่งโหน่งอ่ะ
เขาไม่ว่างเล่นนะดิจะลองติดต่อไปแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดมึงกังวลเรื่องว่ามันจะมาแล้วเฮ้ยมันกลางมาอะไรก็อย่างที่บอกตัดสินใจง่ายเลยก็คือออกเลยไม่ต้องคุยเฮียอะไรเลยไม่ต้องคุยเฮียอะไรเลยอย่างที่บอกมันง่ายนิดเดียวอย่างที่บอกมันง่ายนิดเดียวเลยง่ายมากด้วยแต่ใจง่ายนิดเดียวเพราะอย่างที่บอกที่เอามาก็ยังไม่ได้เอาเข้าแก๊งนะเอามาก็เนี่ยให้มันมาอยู่คุกคีของมึง ขยันไหมก่อนเข้า หลังเข้ามาเป็นไงแผ่วนิดเดียวออกเลย ไม่ต้องตัดสินใจเยอะมาเป็นในฐานะสล็อตชั่วคราวด้วย เฮ้ยไม่ดีออกเลย ไม่ต้องมานั่งคุยกันเลยเวลา
ขอ แต่ถ้าพี่จะบอกว่าพี่อยากดูอะพี่บอกยังไม่เอาเข้าแก๊งอะยังไงก็ต้องลองเอาเข้ามาพี่ ถ้าพี่อยากดูนะ
อ๋อไม่งั้นไม่เห็นภาพใช่ปะ
พี่ต้องเอาเข้ามาภาพแก๊งเลยพี่
มันคนละแบบเลยพี่
ผมก็ยังยืนคำเดิมว่า ไม่เสี่ยงดีกว่าพี่
ทุกเรื่องผมตามพี่นะ แต่เรื่อง
เข้าใจ
แต่เรื่องคนผมไม่เอาถ้าเกิดว่าพี่เอาเขาเข้าผมออก อันนี้ผมพูดจริง
จบ
ผม
โอเค
ผม
ถ้ามึงว่างั้นก็จบ
ตัดทิ้งไปเลย
เพราะผมในมุมมองผมเขาดีเขาดีครับเขาดีครับ แต่เขาไม่ได้เขาดีแต่ว่าไม่ใช่ในฐานะคนในแก๊งเรา
เข้าใจเข้าใจเข้าใจไม่เป็นไรงั้นก็ตัดทิ้งจบง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
เฮ้ย
เชี่ย
เหี้ยหายตัวได้
ผมมองว่าผลลบมันเยอะมากกว่าผลบวกอ่ะผมพูดตรงๆเว้ย
ไม่มีปัญหางั้นตัดทิ้งได้เลยครับงั้นตัดทิ้งเลยไม่ต้องกังวลตัดทิ้งได้เลยไม่ได้ซีเรียส
ที่บางพูดมาเมื่อกี้
มีเสนอครับพี่
ว่าไงโจ
พี่เห็ดครับพี่เห็ด
เห็ดที่เป็นตำรวจ
เอ็นที
ไม่ใช่ไม่ใช่
เห็ดเพื่อนพี่บังครับ
ที่เหมือนบัง
อ๋อเห็ดเพื่อนบัง แต่เดี๋ยวนะมึงจะดึงจาก NTR มาเหรอ
อ๋อแก๊งนานแล้ว
เอ้าเหรอเหตุออกจาก NTR แล้วเหรอ
ถ้าเรื่องเหตุกูก็มีคำพูดคือคำพูดกูมันอาจจะดูแบบนู่นนี่นั่นเรื่องเยอะนะแต่หมายถึงว่า พูดในฐานะที่เป็นห่วงอะ
อ่าฮะ
ว่าแบบมันเคลียร์ใจแบบกับ NTR แล้วเหรอเคลียร์แบบแน่นอนแน่นอนแล้วใช่ไหม
เรื่องนั้นผมพูดได้ครับ
เอายังไงอะที่รู้ว่าไป
คือเคลียร์ครับไม่มีติดผมคุยส่วนตัวกับไอ้ตู้มาแล้วด้วย
ให้เงินเท่าไหร่บาให้เงินมึงเท่าไหร่
ไม่ได้ให้ครับพี่
อ๋ออาชีพเหรอวะอาชีพ
แถบ
อาชีพ
ไม่คือถ้าคุยเคลียร์แล้วแบบว่า
เฮียบา
หมายถึงว่าแบบ เรียกว่าอะไรถ้าเห็นมันแบบมันเคลียร์ใจกับฝั่ง NTR แล้วก็
เคลียร์
เอาเข้าได้แต่แบบ
ใช่ไม่ติดนะพี่
ไม่อยากให้เข้ามาแบบแล้วแบบมีคำพูดตามหลังว่าแบบเอ้ยไอ้เฮียมึงนู่นนี่นั่นออกแก๊งกูไปเนี่ยมึงรู้ว่าสล็อตว่างนู่นนี่มันก็เลย
อ๋อ
เข้า
แบบว่าเหตุผลว่าเหนื่อยหรืออะไรก็ตามแล้วออกจากไปอยู่ดูไว้
ผมเพิ่งคุยกับไอ้ตู้ไปเมื่อวันก่อนเองครับ
ว่าไงบ้างอะว่าไงบ้างอะบา
อยากรู้เหตุผลนะที่พี่ออกบอกได้ปะ
ก็เรื่องคุยกับอันนี้แบบ คือเขาตอนอยู่ NTR เขาก็อยู่แบบเป็นคนนำอ่ะเป็นคนนำในบางช่วงอ่ะแล้วแบบเขาพูดอะไรไปแล้วแบบว่า เหมือนเห็นแบบเดิมอ่ะเหมือนเห็นแบบเดิมอ่ะพี่นึกออกไหม ไอ้ตู้ก็บอกก็เข้าใจฝั่งพี่เห็นนะเพราะว่าถ้าเป็นมันก็อยากออกเหมือนกันแต่ว่ามันออกไม่ได้ไง มันออกไม่ได้ไอ้ตัวถ้าเป็นมันอ่ะ
เพราะถ้าตู้มันออก NTR ก็แตกใช่ปะ
ใช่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 
แต่เสียก๊อตกลับมาแล้วนี่ มันก็ไม่ออกอยู่แล้วมั้ง
เสียน่าจะเข้ามาแค่มาตอน
มาช่วยนี้ป่ะพี่มาช่วยงานนี้ป่ะ
อ๋อมาช่วย
เหมือนอารมณ์แบบอยากกลับมาตีอ่ะ
เพราะไอ้ตู้มันไม่อยู่ด้วยไอ้ตู้มันไม่ค่อยเข้ามาไม่ค่อยได้
ไม่แต่ก็ว่าถ้าสมมติว่าเสียกลับมาตอนตีกับโอเวอร์อะมันเลยอ่ะ
โอ้โห สงครามของจริงอะพี่
เรียกของคูณกันไปอ่ะ
เพราะว่าไอ้ตู้มันไม่ได้ติดอะไรพี่เห็นอยู่แล้วมันเข้าใจพี่เห็นครับ
อ๋อมันเลยเป็นแบบนี้ในเรื่องของเหตุ
ถ้าเรื่องถ้าเห็นแบบมันเคลียร์อย่างนั้นก็ไม่ตีแต่หมายถึงว่านั่นแหละที่พูดไปเพราะว่าเป็นห่วงว่าแบบไม่อยากมีคำพูดตามหลังแค่นั้นเอง
เข้าใจเหมือนกันเข้าใจฟังพี่เปรมเหมือนกันแต่ผมคุยกับไอ้ตู้แล้ว
ติดหีอะพี่เห็ดอะ
ติดจริงอันนี้
ไม่ได้ติดหีเพื่อนติดกะหรี่เพื่อนไม่ได้ติดหีแต่ติดกะหรี่
ก็เท่ากับชื่อรายชื่อที่ฟังมาก็มีเห็ดมีแครอทสองคนที่ฟังแล้วดูพวกมึงน่าจะโอเค
ตุนด้วยปะ
มีหลุยไม่ได้ถามคนอื่นเลยหลุยแล้วก็
หมูตุ๋นของพี่ชาลีอ่ะ
ไม่เชียจะเป็นชา
หมูจุ่มหมูจุ่ม
ไอ้นี่ไอ้แครอทผมว่าไม่มา
แครอทน่าจะไม่ออกอะบังดูทรง
ผมว่าไม่ออกผมว่าไม่ออกพี่
ยังไม่คุยเลยมึงรู้เหรอ
มีเย็บไปถามว่าเอ้ยเบื่อตำรวจยังไม่พี่ผมอยู่ยาว
ๆอ้าวเหรอ มาพูดงี้เหรอ
ไม่ แต่เราถามว่าจะ
ลองก็ได้พี่ลองก็ได้ลองก็ได้
แต่ก็ต้องคุยเรื่องสมมติถ้าที่เฉินบอกว่ามีสองชื่อก็มีพี่เห็ดกับแครอทถูกไหมล่ะ
เพราะจะฟังจากโดยรวมแล้วก็ดูเห็ดกับแครอทก็ดูน่าจะโอเคหลายๆคนก็โอเคกันหมดปะ
นะครับ
เอาโจออกด้วยครับ
เออโจว่าง
เอาแล้วโจไม่เอาแล้วใช่ปะสรุป
ใช่ครับพี่
ไอเรื่องว่าไง
พี่
ไอยพี่เออไหนๆคิดอยู่พี่กระเป๋าเลย
987ครับ
ไอเรื่องเมื่อกี้มีพูดอะไรไปเนี่ย
พี่ครับหาตัว
คุณมันจ่ายไว้ล่วงหน้าพี่เผื่อมันติดข้างนอกแต่ถ้ามันว่างก็จะเข้ามาพี่
คุณจ่าย2 ล้านคือ
กับงานไอ้
ใช่
ล่วงหน้าพี่ใช่
ค่าปรับล่วงหน้าคือจ่ายเลย2 ล้าน
ใช่มันจ่ายไปเลยครับแต่ถ้ามันว่างมันจะเข้ามาช่วย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่คอยหักลบยอดจากมันเอาเอง
โอเคพี่
อันนี้ถามเพื่อนน้องๆครับพี่มีน้องๆแบบบางคนมาคุย
ว่าไป
แบบเดือนนี้ยังให้ค่าวีอยู่ไหมครับเพราะบางคนมันใกล้หมดไง
ให้ครับให้เหมือนเดิมครับทุกอย่างเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนครับไม่ต้องห่วง
โอเค
เหมือนเดิมยาวๆเลย
ทุกคนจะได้แบบสบายใจเรื่องค่า
ค่าวีให้อยู่แล้วครับมึงไม่ต้องกังวลเลยกูด้านหลังบ้านมันทำจนตอนนี้มันลงตัวกว่าเดิมมากเราจัดการได้แล้วฉะนั้นไม่ต้องกังวล
ใช้คำว่าดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ
ใช่ใช่ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ
NV มีไหมครับ NV
ไม่ต้องกังวล NV ไม่ได้เดี๋ยวต้องรอมาเจอมันที่ meeting เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่อง NV
นี่เหรอ
พูดเองนะ
พูดไปเลยไม่ต้องกระซิบ
พูดเองนะ
พูดเรื่องเสนอคนอะไร
เอ้ยเลี้ยงพูดดิ
เรื่องพูดได้น้องพูดได้พูดได้
ได้เลย
หาคนหาตีนแทนด้วยนะครับพี่
ทำไม
เพื่ออนาคตข้างหน้าแบบ ผมแบบอยากตามความฝันไงผมอยากออกรายการกาลครั้งหนึ่งครับ